สำหรับเครื่องบินไททันในวันนี้นะครับ ดูขนาดซะก่อน ใหญ่มากนะครับเนี่ยเมื่อเทียบกับ เครื่องบินไซส์ธรรมดานะครับเห็นไหม เรียกว่าพ่อกับลูกเลยนะครับคนละเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูวิธีการทำกันนะครับโดยในวันนี้นะครับเราจะใช้กระดาษนะครับ เอ สี่ นะครับเราไม่ได้ใช้แผ่นเดียวแล้วนะครับเราใช้สองแผ่นนะครับ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับโดยแผ่นที่หนึ่งนะครับ แผ่นที่หนึ่งเนี่ยเอ่อเดี๋ยวนะ <laughs> มันเยอะนะครับ เราต้องค่อยๆทำคลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะครับอ่ะเราพับ ครึ่ง จริงๆเราทำทั้งสองแนวเลยนะครับ ใบนี้ก่อนเนาะ ทำอย่างนี้เสร็จนะครับแล้วก็ทำแนวนี้นะครับ อันนี้ยาวๆอย่างนี้ใครไม่ถนัดจะหยิบขึ้นมาทำก็ได้นะครับหรือใครแบบไม่ไหวแล้ว มันเยอะกลัวว่ามันหลายแผ่นเกินนะครับก็ ทำสดๆตรงนี้ได้เลยนะโอเค ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราเอาแผ่นเดียวนะครับนี่แผ่นเดียวเนาะ ดึงเขาลงมาครับ อีกครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ไปครึ่งหนึ่งแล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ เสร็จแล้วพับอีก ครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งเป็นอะไรเอ่ยมีใครตอบได้บ้างหนึ่งส่วนเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งส่วนแปดนั่นเองโอเค แผ่นที่หนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ แผ่นที่สอง <laughs> อยากจะบอกว่าพับเหมือนกันเลยนะครับ เริ่มจาก แนว ขวางขวางของกระดาษก่อนนะครับ แล้วก็มาแนวยาว ไม่ได้เสียเสียเวลาอะไรนะครับก็คือมันสองแผ่นครับมันก็ทำสองครั้งมันช้าตอนแรกครับอันนี้ เพราะตอนแรกนี่ถ้ามันไม่เท่ากันตั้งแต่แรกเนี่ยตอนหลังก็จะลำบากหน่อยนะครับอ่าโอเคนะ ใครไม่ทันนะครับก็พอดไว้นะครับเพราะโดมก็อาจจะ ไปเร็วหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงมาอ่าหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนเท่าไหร่เนาะ หนึ่งส่วนสี่นะครับ อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่พับเนี่ยก็ควรจะดูเนี่ยนะครับด้านข้างทั้งสองข้างเนี่ย มันก็ควรจะเท่ากันถูกไหมครับควรจะเท่ากันเนาะ เสร็จแล้วเมื่อกี้จากหนึ่งส่วนสี่อีกทีนึงเป็น เป็นอะไรเอ่ย หนึ่งส่วนแปดนะครับ โอเค เราก็จะได้สองแผ่นเหมือนกันแล้วเนาะทีนี้เราก็จะ เอ่อเอาแผ่นหัวก่อนเออสมมุติเอาไงดีพ่อโดมเลือก อันนี้เป็นแผ่นหัวเนาะสีเหลืองนะครับ เราก็จะเปิดเข้าออกมานะครับเปิดเข้าออกมานี่เอาด้านนี้ สังเกตก็คือว่าเราจะพับหนึ่งส่วนแปดเนี่ยนะครับพับหนึ่งทบ นะครับ แล้วเราก็เอาอีกด้านหนึ่งนะครับมาให้ชนกัน นะครับเป็น ชนกันนะครับชึบ อืม เรียบร้อยอันนี้คือส่วนหัวเนาะ ส่วนท้ายครับ ส่วนท้ายก็ เปิดขึ้นมานะครับเอาหนึ่งส่วนแปดอย่างเดียวเนาะอันนี้หนึ่งส่วนแปดอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหนึ่งส่วนแปดเนี่ยไปล็อกเนี่ยอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล็อกล็อกกับตัวนี้ ชึบ นะเนี่ยดูนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านข้างเห็นไหมว่ามัน มันล็อกกันนะครับเนี่ยปึ๊บ งงไหมครับ เนี่ยนะมันล็อกกันอย่างนี้นะครับชึบ <laughs> ยากอะ่ะ เออยังไงดี อ่ะยังไงดี นะประมาณนี้ อ่านะประมาณนี้นะครับให้มันล็อกกันอย่างนี้นะ คือถ้ามันกดเข้าล็อกปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่หลุดเลยนะครับ ฉะนั้นพ่อโดมกระดาษพ่อโดมก็จะเป็นอย่างนี้นะอันที่เราพับมาชนกันก็จะอยู่บนนี้นะครับ ตรงนี้ให้ดูขอบ ทั้งสองด้านนะครับดูให้ดีนะครับ เท่ากันแล้ว นะครับ เรียบร้อยเนาะ จากนั้นนะครับเราก็จะพับนี่พับหัวทีเนี้ยเวลาพับตรงนี้นะครับมันจะติดกระดาษช่วงนี้นะครับมันจะหนานะครับ เราก็ดัดโค้งสักนิดนึงนะครับนี่ โค้งเตรียมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ พับลงมาครึ่งหนึ่ง นะครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องอยู่ตรงกลางเป๊ะนะครับให้มันเหลือช่องไฟสักนิดหนึ่งนะครับ การพับเครื่องบินส่วนที่หนาๆเนี่ยควรจะเหลือช่องให้เขา หายใจหน่อยนะครับไม่งั้นมันแน่นไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็ รีดตรงนี้นิดนึงนะครับให้มันโค้งๆหน่อยจะได้ลงง่ายๆเห็นไหมง่ายเลย เหลือช่องไฟซะหน่อยนะครับ นะชึบ แชบมาเป็นไงสวดยอดมากนะครับ บอกเลยว่าลำนี้นะครับเพื่อนเห็นเพื่อนบอกว่าโอ้โห นี่มันเกินปุยมุ้ยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับถ้าสังเกตให้ดีนะครับมันจะมีรอยที่กระดาษมา เออไม่ใช่สีรอยพับตรงตรงเส้นนี้เนาะ สังเกตให้ดีนะครับเนี่ยมันจะมี เส้นนี้เส้นนี้มันคือเส้นตรงกลางนะครับที่เราพับตรงกลางแนวขวาง ว่าเดี๋ยวเราจะพับหัวลงมานะครับแต่ให้จุดพับเนี่ยมันเลยกว่านี้มาหน่อยหนึ่งเนี่ยประมาณตรงนี้งงไหม นี่คือเส้นกลางนี้เราก็พับเลยมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือเอา อ่ะอย่างนี้ดีกว่าเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวจะงงกันก็ดึงลงมาสักประมาณครึ่งเซนนะครับนี่ประมาณนี้ เห็นไหมจากมุมนี้ที่เราพับก็ดึงลงมาประมาณครึ่งเซน โอเคนะครับตอนที่เราจะกดนะครับอย่าลืมเอาข้อมือกดตรงนี้ก่อนไม่งั้นกระดาษมันจะแบออกนี้นะครับกดข้อมือกดแล้วก็ค่อยๆพับ เฮ้ยเบี้ยว <laughs> เล็งหัวปลายแหลมนะครับให้อยู่ตรงกลางเครื่องบินนะครับเห็นไหมอยู่ตรงกลาง กดขึ้นไป ไล่ไปไล่ไป นะครับพอได้อย่างนี้เสร็จนะครับแล้วเราก็พับอีกครึ่งหนึ่งขึ้นมา ชึบ อืม แม่ใหญ่เกินปุยมุ้ย เอาละเราก็เปิดนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะกลับด้านเครื่องบินชุบ นี่ด้านนี้ชุบ อืม ทันนะครับ แล้วเราก็จะหยิบขึ้นมาจำได้ไหมรอยพับเราอยู่ตรงนี้เนาะนี่อันใหญ่เนาะอันที่สองอยู่นี่อันที่หนึ่งอยู่นี่นะครับเราเอาอันที่หนึ่งนะครับเราเปิดเขาออกมา แล้วตรงนี้นะครับเหมือนเดิมเลยเราทำหัว interlock นะครับงั้นเราก็ต้อง รีดตรงนี้ก่อนนะครับชึบให้มันเป็นกระเป๋างี้เนาะ เพราะบางคนไม่ยอมทำโค้งๆตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะไม่เท่ากันมันจะเบี้ยวนะครับทำงี้ ยังไม่ต้องกดลงฮะค่อยๆลงเสร็จแล้วพอมาถึงตรงนี้เราก็ ให้มันพอดีนะครับซ้ายขวากดลงไปโอ้โห สวยงามสวยงามมากนะครับ แล้วก็พับลงมาโอ้โหเดี๋ยวนะครับใจเย็นๆนะ พับลงมาเสร็จแค่นี้ก่อนนะครับอ่าดูนะ <laughs> ใจเย็นๆนะ พับกลับเข้าไปครับ นี่พับกลับขึ้นไปนะแล้วก็ดึงลงมานี่ก่อนอ่าบริหารร่างกายเขาก่อนไม่งั้นเกิดอาการหัวขาดนะครับ <laughs> โอเคทีนี้ หัวก็จะไม่ขาดเห็นไหมนี่เป็นไงหัวไม่ขาดนะวิธีนี้ เสร็จแล้วนะครับอ่าเรามาวางงี้เนาะ เดี๋ยวเราจะ พับสองเขาเรียกอะไรพับปีกแต่ว่าเราจะทำหน้าหลังนะครับเดี๋ยววิธีทำก็คือว่าเดี๋ยวเราเริ่มจากหัวนี่ก่อนนะครับตรงที่เราพับหัว interlock เนี่ย ก็มาจุดเดิมเลยนะครับใครดูคลิปพ่อดมบ่อยๆก็ทำได้นะครับ อันนี้เราดึงมาแค่นิดเดียวพอนะครับทำ mark ไว้ นะแล้วเราก็จับหัวงี้นะครับชูบกลับด้านมานะครับ ทีนี้เหมือนเดิมอีกแล้วเส้นนี้นะครับจำได้ไหมเส้นสันนะครับให้ไปอยู่ที่ ที่ขอบนี้นะครับ เล็งดีๆนะครับ ชึบ อ่าไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วมาตายตอนจบนี่แย่เลยนะครับ แล้วก็ทำอีกอันนึงเหมือนกันเริ่มจากหัวนะครับแล้วก็ มาดูว่าให้ปีกปีก <laughs> ปีกปีกบนปีกล่างเท่ากันนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันหล่อสุดๆนะครับ ถือไปเพื่อนแบบมีหนาวเลยนะครับ เราจะมาปรับ ตัวไททันของเรากันนะครับ ที่เป็นสุดยอดมากเลยนะครับ อ่ะเราเริ่มนะครับจากการปรับที่ตรงนี้ก่อนนะครับ บริเวณแง่งตรงนี้นะครับ เราม้วนออกมานะครับปีกตรงเล็กๆตรงนี้นะครับทำหน้าที่ก็คือพยุงให้เครื่องบินบินนานขึ้นนะครับนี่เราม้วนขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาบริเวณตรงนี้เนาะเราก็ม้วนลงนะครับ ม้วนจากข้างหน้านะครับ ม้วนลงมาเลย ทำสองข้างนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเกราะหน้า <laughs> สุดยอดไหม เกราะหน้านะครับแล้วก็ม้วนลงมาประมาณนี้นะครับนี่เมื่อได้เครื่องบินนะครับ เวลาเล่นนะครับ ตรงนี้มันจะมีแข็งๆนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ เราจับช่วงนี้นะครับ ในการปา แล้วก็อ้อสุดท้ายนะครับ นี่เราเราทำตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ม้วนปีกหลังขึ้น นะครับ ประมาณนี้นะครับโอ้อย่างนี้ ปีกเบี้ยวไปนิดนึงนะครับโอเค แล้วก็ลองไปปานะครับ ทีนี้ถ้าทำครบทั้งสามอย่างแล้วปรากฏว่าปาแล้วเนี่ยเครื่องบินหัวทิ่มนะครับ ปาแล้วไม่ไกลนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ ลมมันแรงมากเกินไปนะครับ เราก็อาจจะช่วยเขาอีกนิดนึงนะครับ โดยการปรับตรงนี้ นะครับ สำหรับคนที่ปาแล้วพบปัญหาว่าปีกมัน สะบัดเยอะนะครับ มันทำให้มันสู้ลมไม่ได้เราก็มาเนี่ยค่อยๆงอขึ้นเห็นไหมครับพ่อโดมทำงอปีกเพื่อทำเป็นโครงเขาอะครับนี่ทำสองข้าง สำหรับคนที่ปาเล่นในที่ลมสูงๆลมเยอะๆลมแรงๆนะครับ แล้วก็พับตรงนี้ขึ้นนิดนึงช่วยเขาหน่อย นี่ เรียบร้อยครับโอ้โหไททันตัวใหม่เบอร์เรอร์เลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับสัปดาห์หน้านะครับพ่อโดมจะเอาเครื่องบินอะไรเจ๋งๆมาโชว์นะครับ ก็ติดตามกันเลยนะครับผม
เดี๋ยวๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โห สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่รู้ตัวว่าชอบพับกระดาษนะครับหรือชอบเล่นของเล่นแบบพ่อโดมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับหรือกด subscribe ไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอัปเดตใหม่ๆจากพ่อโดม KID Can CRAFT นะครับและพ่อโดมยังมี Facebook นะครับ KID Can CRAFT ชื่อเดียวกันเลยเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนสัพเพเหระต่างๆนานากัน อย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ